สามคอร์ดนี้นักดนตรีเจอกันเป็นประจำ เจอเมื่อไหร่ก็เล่นเพี้ยนจนไม่กล้าเล่น และสรุปแล้วมันเป็นคอร์ดอะไรครับ ลองไปดูในคลิปนี้ครับผม สามคอร์ดนี้ที่เจอกันประจำนะครับ แล้วก็พอเจอเล่นเมื่อไหร่ก็เพี้ยน แล้วก็มือคีย์บอร์ดหลายคนก็งงกันอยู่นะเลยเลยไม่กล้าจับครับ มาดูมีสองแบบนะครับ ที่เอามายกตัวอย่างวันนี้ อันที่หนึ่งคอร์ดนี้ครับ หรือคอร์ดนี้ครับ เคยเจอไหมครับ จะอยู่ในเพลง เช่นเพลงเก็บตะวัน นะครับ นะครับ อ่า นี้ <coughs> ตอนนี้เราจะ เราผมมีคำตอบมาให้นะครับ มือขวากับมือซ้ายเล่นคนละคอร์ดนะครับ ถ้าเราเล่น C แล้วเล่น B มันจะไม่เข้านะครับ หรือว่า C B minor มันจะไม่เข้า ให้เล่นแบบนี้ครับ C แล้วมือขวาจับคอร์ดที่ห้า สมมติว่าคีย์ C ใช่ไหมครับ ให้มือขวาให้จับคอร์ดที่ห้า C D E F G คือคอร์ด G แต่มือซ้ายไปที่ B เลื่อนลงไปครึ่งเสียง เพราะอะไรถึงเป็น B ครับ เพราะว่าตัว B เป็นองค์ประกอบคอร์ดของของคอร์ด G ครับ แล้วลง A minor แบบนี้นะครับ C C G A minor ข้างนี้ C B C B A minor แบบนี้นะครับ สมมติสมมติคอร์ด G คีย์ G สมมติคีย์ G นะครับ จำไว้คอร์ดที่ห้านะครับ มือขวาคอร์ด G ก่อน คอร์ดที่ห้าของคอร์ดของคีย์ G G A B C D คอร์ดคอร์ด D ครับ แต่ตรงนี้เป็น F sharp เห็นไหมครับ F sharp เป็นหนึ่งตัวในองค์ประกอบคอร์ด D นะครับ แล้วลง E minor โอเคนะครับ แบบที่สอง แบบที่สองที่งงๆกันนะครับ คือคอร์ดนี้ครับ หรือ ขึ้นมาครึ่งเสียง มันเป็นตัวส่งเข้าไปหา D minor สมมติว่าคอร์ดคอร์ด G นะครับ อ่า ตัว G sharp จะส่งเข้ามา ข้างนี้ <coughs> สมมติคีย์ G ก่อนนะครับ สมมุติว่าคีย์ G major คอร์ดแรกคอร์ด G ต่อไปข้างนี้ที่เห็นเป็น G sharp นะครับ ข้างนี้เป็นคอร์ด E ครับ มือขวาเป็นคอร์ด E คอร์ด E คือคอร์ดที่หกของคีย์ G major นะครับ คอร์ดที่หกของคีย์ของคีย์ G major คือคอร์ด E minor แต่เราจะส่งเป็น major เป็น E major ข้างนี้นะครับ องค์ประกอบคอร์ดของ E major คือตัว G sharp ลง A minor สมมติว่า สมมติว่าคีย์ C นะครับ คีย์ C C อ่า คอร์ดอะไรครับ C ขึ้นไป C sharp ตรงนี้ มือซ้าย มือขวา คอร์ดที่หกของคีย์ C C D E F G A A minor ใช่ไหมครับ ในคีย์ในคีย์ major A minor แต่เราจะจับคอร์ดที่หกเป็น major ก็คือ C A major แล้วไป D minor C ข้างนี้เป็น C sharp แล้วลง D minor สมมติว่าคีย์ G G G sharp ข้างนี้ E ไป A minor อันนี้คือคอร์ดหนึ่งไปหาคอร์ดสองนะครับ อ่ะ สมมติว่าคีย์ F F F sharp ข้างนี้ก็ต้องเป็นคอร์ด D คอร์ดที่หก แล้วไป G sharp เอ้ย G minor แบบนี้ โอเค ลองไป ลองไปฝึกซ้อมฝึกหัดกันดูนะครับ